โอ้เป็นคนที่แบบเหงื่อออกเยอะมากค่ะ เวลาเปรี้ยวไปเล่นละครนะคะ ในช่วงถ่ายละครอยู่เนี่ยก็จะแบบขนาดเราใช้โรลออนแล้วนะคะ เกี่ยวกับแบบพวกสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเหงื่อออกมาแล้วก็แบบแอบมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเกิดความไม่มั่นใจเกิดขึ้นค่ะ วันนี้นะคะเปรี้ยวก็มาทดสอบเหงื่อนะคะ หลังจากที่ทำ miraDry ไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะมา test นะคะก็คือสอง week ใช่ไหมคะเปรี้ยวก็เห็นผลนะว่าแบบเอ้ยเหงื่อเราไม่มีทีนี้หลังจากที่ทำไปแล้วเนี่ยคือเปรี้ยวไม่ได้ทาโรลออนอีกเลยนะคะ เพราะว่าเหงื่อมันไม่มีแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยนะคะ แต่วันนี้เราจะมา test แบบเพื่อให้ได้แบบเห็นผลชัดเจนนะคะ ทุกคนจะได้เห็นว่ามันลดจริงหรือเปล่านะคะ เมื่อกี้ไปวิ่งมาแล้วนะคะ สิบ นาทีนะคะ ก็มันทำให้ burn นะคะ แต่ว่าเหงื่อไม่มีเลยนะคะ หลังจากการทดสอบดูแล้วนะคะ ถ้าถ้ายังมีเหงื่ออยู่มันก็จะมีจุดดำๆดำๆแต่ตอนนี้คือหายไปหมดเลย before นะคะ ก็จะเห็นผลลัพธ์ที่แตกต่างนะคะ หลังจากที่ทำ miraDry ไปนะคะ วันนี้ก็ครบสอง week นะคะเปรี้ยวก็เลยมา follow up นะคะ หลังจากทำไปแค่สอง week นะคะ เห็นผลได้แบบชัดเจนมากเลยนะคะ คือเหงื่อแล้วก็กลิ่นคือลดลงมากเลยนะคะ และที่สำคัญวันนี้มา test แล้วเนี่ยมาวิ่งแล้วนะคะ ชัดเจนจากผลวิทยาศาสตร์เลยนะคะว่า เหงื่อแล้วก็กลิ่นของเราลดลงจริงๆค่ะ